คุณผู้ชมครับเราไปที่จังหวัดศรีสะเกษกันบ้างครับที่นั่นก็มีชาวบ้านแห่ส่องเลขเด็ดอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยมีการนำแบงค์พันมาต่อยอดผ้าป่าวัดดังจังหวัดศรีสะเกษในพิธีฉลองสมโภชองค์หลวงพ่อโชคดีภายในบริเวณวัดนะครับขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับสำหรับเลขเด็ดที่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้นได้นำแบงค์พันมาต่อยอดผ้าป่าในครั้งนี้ครับ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามบ้านหนองแคนตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษละครับอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินวงหมอลำชื่อดังนางเอกสาวหมอลำน้องใหม่ขวัญใจแฟนๆซึ่งเป็นศิลปินสาวที่ได้ชื่อว่ามือดีจับเลขเด็ดในไหจะได้เลขเด็ดตัวนั้นก็ทำให้นักเสี่ยงโชคถูกกันเป็นประจำนะครับได้นำทีมคณะหมอลำไปร่วมพิธีฉลองสมโภชองค์หลวงพ่อโชคดีซึ่งพระครูวินัยธรศักดิ์มนตรีปาภัสโรหรือพระอาจารย์โชตินะครับเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามร่วมกับพุทธศาสนิกชนร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นครับ โดยพระอาจารย์โชติได้นำผู้มาร่วมพิธีประกอบพิธีทางศาสนา ก็มีประชาชนที่เป็นแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงพากันมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับโดยมีดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษพร้อมด้วยพันตำรวจเอกนินการพรศักดิ์ผู้กำกับสภ.อุทุมพรพิสัยนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมพิธีในครั้งนี้ครับ หลังจากฉลองสมโภชหลวงพ่อโชคดีแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะมีการทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีซึ่งอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ประกาศเชิญชวนประชาชนที่มาร่วมงานทุกคนร่วมกันต่อยอดทำบุญทอดผ้าป่าโดยอุ๋งอิ๋งนำเอาธนบัตรใบละ 1,000 บาทมาเสียบไม้แล้วเอาเงินไปปักลงบนต้นเงินเพื่อร่วมต่อยอดผ้าป่าในครั้งนี้ครับ โดยพิธีกรในงานได้ประกาศเลขเด็ดออกมาว่า 314 ซึ่งปรากฏว่าจากชื่อเสียงเรื่องการจับเลขเด็ดจากไหทำให้มีผู้คนนั้นถูกหวยกันเป็นจำนวนมากครับทำให้ประชาชนนักเสี่ยงโชคที่มาร่วมงานพากันจับจ้องไปที่เลขบนธนบัตรใบละ 1,000 บาทที่อุ๋งอิ๋งทำบุญปักบนต้นเงินผ้าป่าครับตัวเลขอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเลขทั้งหมดที่ปรากฏอยู่บนธนบัตรใบละ 1,000 บาทคือ 3464314 3464314 โดยเลขท้าย3ตัวคือ314ครับทำให้เลขเด็ด314มาแรงขึ้นมาทันทีนักเสี่ยงโชคพากันแห่ไปหาซื้อเลขเด็ดกันอย่างคึกคักส่งผลให้ลอตเตอรี่เลขท้าย314หมดเกลี้ยงแผงอย่างรวดเร็วครับ